จะเข้าหนาวแล้ว เตรียมความพร้อม เดี๋ยวมะละกอตายหมดอพยพมะละกอเข้า เขาแล้วจะทันหรือเปล่าก็ไม่รู้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับผม วันนี้ทั้งวันนะครับหนุ่มเกษตรลุยคนเดียวเลยนะครับ มะละกอที่ว่าเราได้เพาะเมล็ดนะที่เรามาปลูกไว้ รอให้โตอย่างเดียวนะครับผม แล้วทีนี้มันโตแล้ว มันรู้สึกว่าเยอะมากแล้ว ตอนนี้จะเข้าหน้าหนาวนะครับผม เริ่มเย็นอากาศเย็น13 องศาหรือ 17 18 องศาแล้วแต่วันนะครับผม ก็เลยต้องรีบอพยพพวกมะละกอพวกกล้วยนะครับผม แล้วก็ หลายๆชนิดเนาะเพราะว่าที่นี่มันไม่มี พื้นอุ่นมันไม่มีเครื่องทำความอุ่นนะครับ แต่หนุ่มเกษตรก็จะย้ายประมาณนี้นะครับ อย่าให้รากออกแตกออกจากกันถ้ารากแตกออกจากกันเนี่ยต้นมันจะเหี่ยวจะเฉาเนาะเราก็พยายามสุดๆเลย นี่มะละกอนะครับผม เราจะทิ้งขว้างไม่ได้เนาะเป็นเงินเป็นทองนะครับ เนี่ยเกษตรในเกาหลีนะครับผม นอกเหนือจาก พวก ดูแลต้นไม้ ประดับ ชนิดต่างๆแล้ว ยังมีนะครับมะละกออยู่เบื้องหลังแล้วก็พวกกล้วยนะครับนานาชนิด ส่วนดินนั้นนะครับ หนุ่มเกษตรจะใช้พวกดิน ร่วนซุยนะครับธรรมดาแล้วก็จะเอาดินเก่าพวกที่ปลูกต้นไม้นะครับผมแล้วก็จะเอาพวกมูลวัว มะพร้าวสับมะพร้าวละเอียดมาผสมคลุกเคล้ากันไปนะครับผมเพื่อที่จะให้ดินมันร่วนซุยแล้วก็โปร่งนะครับผม มะละกอเราถึงจะสวย ดูเอานะครับผม ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยปวดหลังปวดเอว กว่าจะได้เงินเขาเนาะ เกษตรในเกาหลี ดินก็ขุดยากยาก สายคนเดียวนะครับ สายเดียวเลย เราจะปลูกกันประมาณนี้เนาะ เสียดายนะครับผมถ้าหนาวเข้ามาเนี่ย มันจะเอาไม่ทัน เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูใบมัน ให้พี่ๆเพื่อนดูใบมัน นะครับ จะไม่ให้หนุ่มเกษตรรีบร้อนได้ไงดูสภาพใบนะครับผม อากาศมันเริ่มเย็นแล้วเนาะ ใบ รู้สึกว่าไหม้เลย เราก็เลยต้องรีบนะครับ รีบ เอาเข้าไปในเฮาส์นะครับ ที่มันปรับอากาศ ให้กับต้นไม้ได้ เหนื่อยทั้งวัน เนี่ยพวกกระถางเก่านะครับพวกกระถางที่ใส่ต้นไม้ชนิดต่างๆเนาะ ก็จะเอามา ใส่นะครับผมดีกว่าทิ้งเปล่าเนาะ ใส่แล้วก็เวลาลูกค้ามาซื้อก็ให้ไปหมดเลย นะครับ พี่ๆเพื่อนนะครับที่อยู่ ในเกาหลีด้วยกันเนาะถ้าอยากได้พันธุ์มะละกอสายพันธุ์ดีนะครับผม ก็สามารถ สั่งนะครับสั่งทางร้านเราได้จะมีเพจทางร้านเรานะครับ แล้วก็หรือว่า ทักหาหนุ่มเกษตรก็ได้นะครับผมชื่อเฟซรัฐศาสตร์เคอร์เนต เข้ามา เลือกชมก็ได้นะครับพี่ๆเพื่อนถ้าอยู่ใกล้เนาะถ้าอยู่ไกลก็สามารถสั่งทางไปรษณีย์ก็ได้นะครับผมมะละกอ ชาวเกาหลีเนี่ยซื้อดีมากนะครับแล้วราคาก็ค่อนข้างดีเหมือนกัน ต้นเล็กๆก็ 400-500นะครับขั้นต่ำเนาะถ้าต้นใหญ่ๆก็พันกว่า 2,000 นะครับผม วันนี้ก็อากาศ จะเริ่มจะเย็นแล้วเนาะเพราะว่ามันตอนนี้ 5:29 น.เอาให้ชมอีกสักนิดนึงนะครับผมคลิปนี้อาจจะไม่ยาวเนาะ เพราะว่าเราต้องไปทำความสะอาดนะครับผมปัดกวาด พวก แถวระเบียงแถว ที่ลูกค้าเขาอยู่เนาะ เนี่ยดินเรา นี่แหละครับผม เกษตรในเกาหลี ขาดอะไรขาดไม่ได้นะครับผมขาดพวกมะละกอเนี่ยไม่ได้นะเพราะว่าคนไทยเราเนี่ยชอบซื้อกิน แล้วราคาก็ลูกหนึ่งก็ เท่าไหร่อ่ะลูกเล็กๆยังไม่ถึง ประมาณเท่า กำปั้น น่าจะเท่าไหร่นะลูกละ 3-4 พันเหรอ 3-4 พันวอนนะ เราก็ใส่ประมาณนี้ นอกเหนือจากนั้นเราก็สามารถใช้พวก ปวดหลังนะครับโอ้โหเหนื่อยมากเลย อีกสักหน่อยสักหน่อย เดี๋ยวมีพี่เพื่อนดูสักหน่อย ถ้าต้นใหญ่ๆเราก็หากระถางใหญ่ๆใส่ เนี่ยเราจะให้ติดดินเก่าเข้ามาด้วย เห็นลูกค้าเขาปลูกเนาะเขาซื้อไปปลูกเขาจะเปลี่ยนกระถางใส่กระถางสวยๆแล้ว เขาดึง เขาไม่เอาดิน ปลูกที่ติด กับกระถางไปด้วยเขาดึงแต่ต้นกับรากไปนะครับผม อีก 2-3 วันเนี่ยสงสัยจะเหี่ยวเหี่ยวแล้วมาซื้อใหม่ บางทีเขาก็ไม่รู้นะครับ การจะเปลี่ยนกระถางเราก็ต้องเอาดินเขาไปด้วยให้ติดรากเขาไปด้วยนะครับผมต้นไม้เราจะได้ ไม่น็อกเนาะไม่ช็อตไม่น็อกนะครับผม เวลาเปลี่ยนกระถางทุกครั้งเราก็ยกดิน ที่ติดรากนะครับที่ติดรากเก่าๆของเขาไปด้วย เดี๋ยวมาชมใกล้ๆหน่อยตากล้อง จะได้ขุดดูว่า ดูนะครับ <laughs> หนุ่มเกษตรปลูก ห่างกันอยู่ ต้นละ4 เซน5 เซน3 เซนนะครับทีแรกก็ไม่นึกว่า มันจะอะไรขนาดนี้เนาะ พอมันโตขึ้นมาโอ้โหมันถี่จัดเลยครับ เยอะจัด เอาไม่ทันแล้ว เนี่ยเราก็จะใส่ประมาณนี้ ใส่เข้าไป ไม่ตรงช่างมัน เนี่ยดิน เราปรุงไว้อย่างดี รับรองโตเร็ว โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ให้ชม การทำงานนะครับของหนุ่มเกษตรไม่ใช่ว่าจะดูแลแต่ต้นไม้ ประดับอย่างเดียวนะครับผม ไม้ชนิดอื่น ที่หนุ่มเกษตร ต้องดูแลนะครับอยู่เบื้องหลังลึกๆหลายอย่างเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นกล้วย นะครับมะละกอ หรือ ไม้ชนิดอื่นๆอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการขยายพันธุ์ นะครับทำให้เถ้าแก่นะครับผม เถ้าแก่อยู่ได้เราก็อยู่ได้เนาะ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ให้ชมบรรยากาศ ภายในสวนมะละกอเรา ที่เราต้องอพยพนะครับผม รีบขนย้ายไม่งั้น จะไม่รอดเลยนะครับผม ใบจะไหม้จะเสียเน่าหมดเสียดายไหม้ นะครับกว่าจะปลูกได้เนาะ กว่าเราจะดูแล พวกน้ำพวกอยู่พวกยามัน นะครับเนี่ยใบก็เสียประมาณนี้เสียแล้วนะครับ ต้นใหญ่มาก นี้หนุ่มเกษตรเอามาลงดินอยู่ประมาณสัก2 เดือน 2 เดือน 2 เดือนกว่าๆเนาะ2 เดือนประมาณ2 เดือนแหละครับผม ใหญ่มาก สูงอยู่ประมาณ90 เซน เอ้ยประมาณเมตรกว่าๆนะครับเอาเมตร 20เมตร 30ได้เนาะ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นำมาอัปเดตให้ ชมได้ดูกันนะครับ สวัสดีครับ